สิ่งที่เราคิดว่าในชีวิตถ้ารอดมาได้ห้าสิบปีเนี่ยเราจะเราจะเราถ้าเรารอดมาได้เราจะเห็นคุณค่าของชีวิต เอาปีนี้ก็ห้าสิบห้าแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายก็มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเนาะ เดี๋ยวว่าปวดเข่าเดี๋ยวก็ตาพร่าตาเบลอ แต่ไอ้ความเจ็บปวดในร่างกายเราอ่ะมันก็ไม่ได้คิดว่ามันมัน คือมันไม่มีชาติศาสนาเนาะทุกคนเป็นหมดไม่มีการปวดแบบคริสต์ไม่มีการเจ็บแบบพุทธ ไม่มีการเสียใจแบบมุสลิมใช่ไหมคะทุกคนเหมือนกันในโลกนี้เนาะ ชีวิตที่ดีกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบนี่กำลังจะพยายามห้าสิบห้าปีเนี่ยกำลังจะพยายามลดให้เหลือสิบนาทีเนาะ <laughs> ก็ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ ชีวิตที่ดีกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบมันมันเหมือนกันไหมคะ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชีวิตที่ดีแต่คิดว่าความชีวิตที่ดีคืออะไรคือความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าแล้วก็ ทุกคนที่อยู่รอบข้างเรามากกว่าน่าจะเป็นชีวิตที่ดี มันจำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์จำเป็นที่จะต้องรวยจำเป็นที่จะต้องมีทุกอย่างที่เราอยากได้หรือเปล่าคะ มันก็ไม่เคยเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ พระเยซูสอนให้เรารู้ว่า เราอยากจะเอ่อสอนให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยคิดว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองแล้วเราจะทำยังไงเราคิดว่าเรารักตัวเองเป็นแต่ความจริงแล้วเราไม่เคยเข้าใจตัวเองเลย ครั้งนั้นก็ทำให้รู้สึกว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ย เราจะรับได้ในทุกๆสถานการณ์หรือเปล่านั่นคือความท้าทายในชีวิตของเรา ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นเหมือนคือมันเคยเป็นเหมือนหมาขี้เรื้อน <laughs> ถ้าเราใช้ชีวิตเราอย่างเป็นหมาขี้เรื้อนคือเราอยู่ทุกที่เราคันไปหมดเลยอะ เราคิดว่าเราไปอยู่ตรงโน้น ตรงนั้นอะไม่ดี ตรงนั้นเราก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่มั้งมันมันมันไม่ถูกแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราอะ อยู่ตรงไหนก็คันทุกที่ แต่เราไม่เคยคิดถึงเลยว่าชีวิตของเราเองหรือเปล่า นิสัยของเราเองหรือเปล่าที่ทำให้เรา มีคือโรคกำเริบโรคโรคเรื้อนกำเริบ <laughs> ในทุกที่ที่เราไปหรือเปล่านะคะ อ่าพอเรารู้สึกมาตอนนั้นเรามานั่งทบทวนชีวิตเราเคยร่ำรวยมากเรามีรถเรามีบ้านใหญ่โตเรามีรถหลายคันเรามีคนใช้หลายเป็นหลายสิบคนแต่พอมีอยู่วันหนึ่งเราไม่มีบ้านจะอยู่ เราเป็นคนอาศัยจากคนที่เคยมาอาศัยเราเราต้องไปอาศัยเขาอยู่ จากญาติที่เคยดีด้วย ก็กลับกลายเป็นคนอื่นแล้วเรารู้สึกว่า ในในในความรู้สึกที่แบบเศร้าขนาดนั้นนะเราไม่รู้จะทำยังไง เรา สิ่งที่เราเคยเป็นคือเคยล้มละลาย เคย เคยไม่มีที่จะไป เคยไม่มีพาสปอร์ต เคย ไม่มีงานทำ เคยถูกสามีทิ้ง เคยอยู่ ห้องเช่าเล็กๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราผ่านมาได้ยังไง เคยเป็นคุณหนูแต่เราต้องไปล้างส้วมในโรงแรม <laughs> คือเราต้องทำหางานทุกอย่างที่เราสามารถที่จะทำให้เราสู้ชีวิตเราต่อไปได้ แล้วเรารู้สึกเรานั่งร้องไห้ทุกวันอ่ะเรานั่งนั่งล้างล้างส้วมไปปูเตียงไปเราล้างเราร้องไห้ทุกวัน เราทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่มีอยู่และตอนนี้ในในตอนนี้เราคือสาวโรงงาน และก็คือยังเป็นกรรมกรเนาะที่ประเทศนี้ที่อเมริกา สิ่งที่ผ่านมาในชีวิตนะคะ เราอาจจะเป็นเราอาจจะคิดว่าชีวิตที่แย่ๆของเราอ่ะมัน มันมา มันมันมันคือเกิดขึ้นมาจากอะไรคือคือเราเคยชี้นิ้วว่าคนนู้นคนนี้แต่เราไม่เคยมาดูถึงความผิดพลาดของตัวเองไม่มีไม่เคยดูรู้สึกถึงนิสัยที่แย่ๆของเราเลยบางทีเราอาจจะพูดว่า โอเคพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา แต่นั่นคือเหมือนกับข้ออ้างหรือเปล่าที่เราพูดว่าอ๋อพระเจ้าให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าหรือว่าเป็นพระเจ้าเป็นสิ่ง ที่ แค่เป็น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 แค่ เครื่องมือที่ใช้อวยพรในชีวิตของเราเท่านั้นก็มานั่งคิดคิดไปคิดมาเรารู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกับเราได้กินอาหารบูด เมื่อคืนนี้เนาะแล้ววันนี้มันเกิดท้องร่วง ถ้าเราไม่เคยคิดว่า เราเกิดเหตุการณ์ท้องร่วงนี้มาได้ไงเพราะเราบางทีเราลืมไปแล้วว่าชีวิตเรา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 ไปเราไปกินอะไรมาบูดๆแล้วก็ของไม่ดีที่เรากินไปเราเราจำไม่ได้ แล้วเราก็เลยคิดว่าอ๋อมันเกิดขึ้นมาเพราะคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่เราลืมไปว่าเราเองหรือเปล่าที่ชีวิตทำให้ชีวิตเราแย่เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็คิดขึ้นมาว่าอ๋อ การไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่าของเราเพราะว่าแม่ก็ให้เราทุกอย่าง เราจะอยากไปเรียนที่ไหนก็ได้แต่เราก็ไม่เคยอยากจะเรียนเราก็เลยแบบ ยากจนถึงป่านนี้ และต่อต่อไป พอเราเราเราเติบโตเรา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 มีสามีเราก็ไปใช้วิชววิวิชาคุณหนูที่แบบว่าคุณคุณหนูขี้วีน ใส่กับคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเขาถึงได้เราเราถึงได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เราถึงได้ต้องเลิกล้างห่างกันโอเค แต่ ในครั้งหนึ่งเราอ่านในพระคัมภีร์และพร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 ะเจ้าบอกเราว่าจงแสวงหา ปัญญาดุจหาเงิน เราก็เลยหาปัญญาแล้วครั้งหนึ่งเราก็เลยมีโอกาสที่จะได้ไป เอ่อทำสมาธินะคะ แต่นี่คือสมาธิของแบบสากลนะที่ไม่มีศาสนาไม่มีอะไรที่ไม่มีองค์ ที่อะไรอะของทุกทุกศาสนาเข้ามาได้หมด ทีนี้พอเราไปเจอรู้สึกว่าเราทำทำความสะอาดร่างกายแล้วทุกวันใช่ไหมคะเราอาบน้ำแล้วเราไม่ได้ทำความสะอาดใจ เราอาจจะอ่านพระคัมภีร์แต่มันก็แค่การอ่านไปเรื่อยๆ มันไม่ได้เข้ามาในใจเรา แต่เวลาเราที่มีความรู้สึกสัมผัสกับพระเจ้าได้มากที่สุดเนี่ย คือตอนที่เราอยู่กับตัวเองจริง ๆ ที่ไม่มีอะไรเลย และเราไม่เหลืออะไรเลย แต่เราอยู่กับลมหายใจกับพระเจ้า และพระเจ้าประทานลมหายใจ แล้วเราถึงเห็นความวิเศษของร่างกายนี้ เรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ที่ร่างกายและที่พระเจ้าสร้างขึ้น เรารู้สึกรู้สึกถึงพระคุณของคุณแม่ เรารู้สึกถึงพระคุณของพ่อแม่ที่สร้างร่างกายนี้ให้เรา จากนั้นเป็นต้นมาเรารู้สึกความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า และความสัมพันธ์ของตัวเองกับตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นมาขนาดไหน แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเราได้จากคนคนขี้ขี้โมโห คนที่ขี้โกรธหลายขี้มากที่รวมอยู่ในตัวเรา เราได้สลัดมันออกไปหมด แล้วมันก็อาจจะยังไม่หมด มันก็กลับมาเรื่อยๆ ถ้าเราไม่แบบไม่ไม่ไม่ชำระมันทุกวัน เพราะฉะนั้นอ่ะ พระเจ้าแห่งสากลจักรวาล การที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเรา เราจะไม่เป็นเหมือนหมาขี้เรื้อน เพราะฉะนั้นเราอดทนและเราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเราจะพบสันติสุขที่แท้จริง ความเข้าความเราความเข้าใจเออเราจะเข้าใจความจำกัดของคนทุกๆคน เพราะว่าพระเจ้าสร้างเราทุกคนและพระองค์บอกว่าเราสร้างมาดีแล้ว แต่สมสมบูรณ์หรือเปล่า พระเจ้าไม่ได้บอกว่าสมบูรณ์ ทุกคนที่พระเจ้าสร้างสร้างมาพระเจ้าบอกว่าดีแล้ว ความสมบูรณ์คือสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันทำให้มันสมบูรณ์ขึ้น ความสุขของเราในชีวิต ตอนนี้จากนี้ไปก็ไม่ใช่การต้องการที่จะอยากได้ในสิ่งที่ต้องการให้ให้มันเป็นไปในสิ่งที่ใจเราต้องการ แต่ความสุขในปัจจุบันคือการที่เราไม่ต้องการอะไรเลยมากกว่าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ